ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิยำปลาสลิดนะคะพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ปลาสลิดแม่ครัวบ้านนอกทอดเรียบร้อยนะคะพี่น้องเนาะ ทอดแล้วเนาะ จะมีเครื่องมีหยังแน่ เครื่องที่สิยำเนาะ เตรียมไว้เรียบร้อย แต่ว่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่ยำเนาะค่ะ เพราะว่าเตรียมเครื่องไว้แบบนี้ก็ยามเพิ่นกินก็เพิ่นยำเอาเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนูซอย ใบสะระแหน่ หอมแดงซอย มะม่วง มะม่วงอิหยังก็ได้ที่มันเปรี้ยวเนาะค่ะ บ่จำเป็นต้องเอาชนิดใดชนิดหนึ่ง มะม่วงหยังก็ได้เบิด ขอให้มันเปรี้ยวเนาะค่ะ แล้วก็น้ำสิปรุงเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยัง น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้ แล้วก็มะนาวเนาะค่ะ บีบใส่กัน เฮ็ดน้ำปรุงไว้นะคะ ซิมเอารสตามชอบใจนะคะ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิแกะเนาะค่ะเนาะ แกะปลาสลิดนะคะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง แกะปลาสลิดนะคะเนาะ แกะเป็นชิ้นนะคะพี่น้อง ทอดไปแล้วมันเย็นนะเนาะค่ะ เย็นแล้วก็แกะนะคะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่น ถ้าผู้ใดแบบบ่มักเนื้อจังซี่ ก็เอาลงทอดอีกนะคะพี่น้องเนาะ เอาลงทอดอีกก็ได้ ให้มันสิกรอบๆ จักหน่อย ถ้าผู้ใดมักแบบจังซี่ก็เอาจังซี่เลยนะคะพี่น้องเนาะ นะคะ เอาตอนยำ ตอนยำพี่น้องเฮ็ดจังซี่ก็ได้เด้อค่ะ น้ำที่เฮาปรุงไว้อะ เฮาปรุงสำรองไว้นะพี่น้องเนาะ น้ำมะนาว มะนาวแล้วก็น้ำปลา น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องที่เฮาปรุงไว้อะ บางทีปลาสลิดอาจสิเค็มเนาะค่ะ เฮาซิมปลาสลิด เฮาปรุงแล้ว เฮาก็บีบบักนาวใส่เนาะ มะม่วงลงไปเนาะค่ะพี่น้อง มะม่วงลงไปว่า รสชาติมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะบางทีปลาสลิดก็อาจสิเค็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปลาสลิดเค็ม เดี๋ยวเฮาปรุงอันนั้นลงไปมันก็สิเค็มเนาะ เอาน้ำบักนาวกับบักม่วง เครื่องปรุงลงทุกอย่างแล้ว เฮาก็คนซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งเนาะ ว่ามันนัวบ่ ถ้ามันบ่นัวค่อยเอาน้ำ ค่อยเอาน้ำที่เฮาปรุงนี่เนาะพี่น้อง เติมเนาะ เพราะว่าน้ำนี่มันสิมีรสนัวนะคะพี่น้อง นั่นล่ะ คนเพื่อปลาสลิดเค็มนะคะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปลาสลิดนี่แบบ เขาก็จะหมักเกลือหมักหยังมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้บอกไว้ ว่าพี่น้องสิบ่ได้กินเค็มๆ เนาะค่ะ เฮ็ดเป็นชิ้นนี่แนวนี้นะคะพี่น้อง ยามเพิ่นกิน ยามเพิ่นกินเพิ่นก็จะ นะคะ ชิ้นไว้ ชิ้นประมาณนี้นะคะพี่น้อง แกะออกก้างให้หมดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ยามกินก้างมันจั่งบ่ตำคอเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็สิแกะไว้จั่งซี้เนาะ เป็นหยัง สมัยก่อนนี่แม่ครัวบ้านนอกอะ ทอดปลาสลิดแล้วก็ต้องแกะไว้เนาะ เพราะว่าตาดีนะเนาะพี่น้องเนาะ ตาดีก็ก้างออกเบิด แต่สมัยนี้แม่ครัวบ้านนอกกันจะบ่แกะจั่งซี้ให้แล้ว เพราะว่าแม่ครัวบ้านนอกก็เฒ่าแล้วเนาะ เดี๋ยวก้างก็สิยังติดหลงเหลืออยู่ ให้เขากินแล้วก็เขาแกะเอง แต่ว่าอันนี้เป็นกรณีพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง แกะให้เพราะว่าที่จะยำให้มันง่ายขึ้น ถ้าเขาเห็นก้างเดี๋ยวเขาก็จะเอาออกเองเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่เอาออกก็ซ่างแล้ว บ่อยากให้มันถิ่มคอเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ ก้างบางทีก็เอาออกบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ตาบ่ดีเด้อค่ะ เฒ่ามา เหลียวบ่เห็นเลยเด้อค่ะ ทำงานไปก็เมื่อยเด้อเนาะค่ะพี่น้อง งานมันก็หนักเด้อ งานบ้านเนาะ มันก็ต้องเหมาะอายุสำหรับหนุ่มสาวทำ แม่ครัวบ้านนอกก็สิหยุดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนาะ สิหยุดทำแล้วล่ะ ทำมาโดนแล้วเนาะพี่น้อง สิหยุดทำ ก็สิบอกเพิ่นนั่นล่ะ แกะออกสินะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้วเนาะ เฮ็ดมันก็เมื่อย ยืนโดนๆ ก็เมื่อยอยู่เด้พี่น้อง ปวดขาปวดแข้งเนาะ เฮ็ดกับข้าวมันก็ต้องยืนเฮ็ดเด้ บ่ได้นั่ง บ่ได้นั่งเฮ็ดเด้พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ รีดผงรีดผ้าจั่งซี้ แม่ครัวบ้านนอกนั่งรีดบ่ได้ดอก เพราะว่านั่งรีดแล้วแม่ครัวบ้านนอกจะปวดขาเนาะค่ะ ทำงานก็อยากได้อยู่แล้วเงินเนาะพี่น้อง สังขารมันบ่อำนวยอวยชัยให้เฮา มันก็บ่ได้เด้ นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่เนาะค่ะพี่น้อง ยำปลาสลิดก็สิเป็นคลิปบ่ยาวเนาะ คลิปสั้นๆ แม่ครัวบ้านนอกก็สิย่อเอาเนาะ เพราะว่าเพื่อบ่ให้มันยาวเกินไปเนาะ ยาวเกินไปเดี๋ยวพี่น้องก็สิ โอ้ย จะแม่นเฮ็ดยาวแม่เฒ่านี่ ก็สิว่าเนาะ ก็สิบ่อยากเบิ่งเนาะ ถอดซะก่อน หยังๆ เรียบร้อยเนาะ เตรียมเรียบร้อยก็เอามาวางให้เห็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเทื่ออยากเฮ็ดตามเนาะ บ่เฮ็ดตามก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ว่าแมงวันก็มาแล้วพี่น้อง ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสุผู้สุคน มีเงินมีทองใช้เนาะ โอ้ย แม่ครัวบ้านนอกก็ได้แต่คำเก่าเนาะพี่น้อง บ่มีแนวสิให้คำอวยพรเนาะค่ะ อันนี้ดีที่สุดคือคำอวยชัยอวยพรนี่แหละค่ะพี่น้อง ได้สิได้ให้จิตใจสบายเนาะ ค่ะพี่น้อง เว้าหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ